เรานั่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> สองตายาย จะไปดูที่กันนะคะทุกคน ที่ที่ซื้อไว้สองงานนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ห่างจากตัวบ้านสวนของเราประมาณ สองร้อยเมตรนะคะ ถึงแล้ว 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 ที่อันนี้ที่ข้างๆเขากำลังถมดินนะคะ สร้างบ้านนะคะ อันนี้ อันนี้ที่กี่งานนะพ่อ ของเขาเนี่ย
เราก็สองงาน
สองงานเหมือนกันใช่ไหมอืมอันนี้เป็นถนนเหรอ
ถนนสามเมตร
อืม
เห็นไหมนั่นเขาปัก พื้นที่เรา
ถนนชนที่เราเลยใช่ไหม
ชนเลยฝ่าไปเลย
อ๋อ อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ติด แปลงนี้เป็นแปลงที่ติดกับที่ของเรานะ เหมือนกันนะคะ นานๆ เจ้าของเขาจะออกมาดูทีหนึ่ง เขาจะปลูก อ่า ต้นต้นกล้วย ต้น
ฝรั่ง
ฝรั่งนะคะ นะ สองงานเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เนี่ย สองงาน อือฮึ
อืม
จะบอกว่า จะบอกว่าออกมาดูที่ตัวเองอย่างรกเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ออกมาเป็น กี่เดือนแล้วนี่
แต่ด้านข้างเขา
เห็นนกไหมคะทุกคน เห็นนกไหมคะ อือหือ ค่ะ
แสดงว่ามันนอนนี่ดินี่
โอ้ แสดงว่าเป็นที่นอน อันนี้คือที่ของเรานะคะ สองงาน อย่างรกเลย <laughs> อืม มีแต่ต้น หญ้าขึ้นมาเต็มเลย เพราะว่าเจ้าของไม่มีเวลามา ตัดหญ้านะคะ
ข้างบน
สองงานนะคะ ซื้อไว้นะคะ ล้านหนึ่งนะคะ สองงานหนึ่งล้านถ้วน ที่ซื้อไว้นะคะ ก็จะมีที่ข้างๆเขาก็จะมีสร้างบ้านไว้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆห่างกันอยู่ ห่างกันประมาณ สองแปลง เนาะ แปลงนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ติดวัด <laughs> วัดอยู่เห็นไหมคะ เห็นวัดไหมคะ อ่า ใกล้วัดนะคะ ก็จะรกนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าถมถมดินถมอะไรไว้หมดแล้วนะคะ ขึ้นมาสูงพอสมควร พร้อม พร้อมที่จะทำอะไรได้แล้วนะคะ อืม ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะขึ้น บ้านอีกสักสองหลังไว้ อนาคตข้างหน้า <laughs> ดู ดูมันนี่ก่อนนะคะ ว่ามันนี่มีเท่าไหร่ พอที่จะสร้างบ้าน ไว้ขายสักสองหลังได้ไหมอะค่ะ สองงาน ก็ ให้เป็นหลังละงานเลยนะคะ อืม อืม ถ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องบ้านก็แอดเข้ามาได้นะคะ <laughs> ว่าอยากให้เราสร้างบ้านให้ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ สนใจก็แอดมาเลย อันนี้พื้นที่ก็ เป็นสวยอะค่ะ บรรยากาศดีอะค่ะ รับประกันได้เลยว่าใครชอบแบบ สไตล์บ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศดีมาก ใกล้ ใกล้วัด ใกล้ ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงพยาบาล <laughs> ครบ ครบสูตรทุกอย่างนะคะ ก็จะเห็นว่ารอบบริเวณก็ยัง ยัง ยังต่ำอยู่นะคะ บริเวณรอบๆที่ของคนอื่นเขาจะเป็นทุ่งนาค่ะ ยาวเหยียดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นทุ่งนาอยู่นะคะ แต่ก็วิวสวยนะคะ ดูดี อือฮึ ไม่แน่นะคะ โครงการต่อไป อาจจะเป็น ทำบ้านนะคะ สลันแลนด์อีกสักสองหลัง <laughs> กลับกันแล้วนะคะ หลังจากที่ไปชม ที่ตัวเองไปดูแลไปดูเฉยๆว่ามัน รกแค่ไหน <laughs> เมื่อไหร่คุณพ่อบ้านว่างๆนั่นแหละค่ะ ถึงจะได้ไป ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ดูแลให้มัน สวยงามกว่านั้นหน่อยนึงสำหรับวันนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เขาบอกเอาถนนเขาบอกเอาถนน
ย <laughs>
นะ